อบ่กดของไอ้ต่อ
โอ้ เมื่อกี้นี่โกนแล
เออ สวัสดี้ใหม่เนี่ยไอ้ต่อนี้
ว
สวัสดีครั
เอ อ
บ
เอาของหนูคือกดถ่ายแล้ว
เอค่ะ
อืม
จะกดปิดตัวนั้นเมื่อกี้นี่
อืม
เอา
แสดงว่านางเป็นคนปิด
หนูโบฮูครูบอยกดหนูก็กดเลย
มื้อนี้พา พาลูกชายมาเสริมหล่อพี่น้อง มาตัดผม เป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง
สั่นโพด
เป็นจั่งใดแหน่
เป็นคือจังเอียงครอบหัว
สั่นโพดเขาจะ
ผมฉันว่านั่นนี่
เหมือนสั่งหัดใหม่บ่ได้
ได้บ่
เนาะ เออ
เอ้า
ว่าจะตัดเสมอ
ได้บ่
ก็ได้ปานนี้ตั่ว
รอบักคักเลยได้แต่กินช่วงได้ตัด
ก็หล่อปานนี้ตั่ว ตัดทางข้างออกซื่อซื่อ เอาทางเทิงไว้คือเก่าไว้ท่าเซ็ตผมหล่อหล่อ
ใครอยู่นะโครงหน้ามันซอย
อืม อืม โอ๊ยสะออนโครงหน้าเขาช่วยพี่น้อง
แต่ตอนนี้ มะนาวเท
ถึงจะแหล่แต่หยังแต่ว่าโครงหน้าก็ซอย
เอ อ
เออ
อืม มากับเจ๊รำดวน น้องต่อเป็นผู้ขับ พี่น้องฝนก็ตกแซงแซะแซงแซะ
เอาเขาคือมันนานได้ออกเทเม
แต่ว่าสากตัดผมคือสักคิ้ว
อืม
แต่ว่ามีลูกมีเมีย
เนาะ งง
เอามันกัดสักซื้อ
ยามฝนตกมามีแต่หม้องหัว ภาพความหมดหวัง
เวลาเลิกเรียนเนาะรถหลายหลาย
ๆอืมมันสุกพอมือ
โอ้โฮ มาไวด้วยกว่าสิออกไป
อืม ค่อยไปก็ได้ดอก แม่นบ่มีไฟแดงก็ไปยากแหน่
แม่น บ่มีน้ำใจไปเลย
และ
ท่าอยู่นี่มาประมาณยี่สิบคันแล้ว
แล้วหยังเกาะ
เอา
และเสียงคนลือสะก้องทั่วท้องถิ่นดอกไทยแลนด์ว่าผลงานบ่มีถอยสมค่าทองพันล้าน
แล้วมอไซค์ก็มาขวางอีกบัดเนี่ย
เจ้าภาพงานสถาจัง สมราคาเพิ่นเว้าว่า โจยมมนินำพาพัฒนาเด้อบ่ยังแฟนฟังเจ้า ให้ส่งเสริมเดละแฟน โอ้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 ยโอ้ยขึ้นขี้ต่ำคน
เอา
ฝน
ปริญญาไม่มี
ฝน
โอ้ยครู
ฟ้าเมื่อกลางพรรษา
มัน เบิดมือเลยได้มือนี่กันเครื่องมือเข้าไปเลยเด้กับปริญญาบ่มี
บรรยากาศแบบนี้ก็มีแต่อยากนอนเท่าแหล้วฝนตกจั่งซี้
โอ้
บรรยากาศดีมาก
คือปวดอันนี้จั่งซี้
แต่ว่าก็ต้องไปซ้อม
ปวดคิ้วจั่งซี้
มันเป็นไมเกรนจั่งใดบุ ปวดหัวดู๋
ไปเข้าโรงพยาบาลเบิ่ง
โอ๊ย จอดหม้องคนพิการก็ได้ดอกโอ๊
โอ้ย
บ่แม่นหม้องคนมีลูก
เออเดช
ละโล
แสดงว่าสาวลำดวน
สาวน้ำจวนทอง
สาวลำดวนทอง
อ่า เข้ากับไผแล้วบัดนี้
เอา
โอ้ย
เออเบียร์รถตัดซื้ออั่นขนมกินจักสองแปดก่อนนะ
ขนมหยัง
ซื้อผัดไทย
ไป
โอ้ยมะนาวแท้
เอ็งใส่เกลือ
เอาเขาห้ามถ่ายรูป
อย่า
ไปบ่ได้เขาไปบ่ได้เขาต้องมีหม้องสะกดคราวเดียวพูดพี่หน้า KFC พู้น
มือน่ะพี่เอฟก็ยังถ่าย
มันอยู่หนา KEC
พี่เอฟก็ยังถ่าย
KFC ต้องต่อกัน ตัดคือกันเด้พี่น้องทรงบ่แม่นทรงเดียวกันเลยติแต่ผู้หนึ่งสิยาวกว่า
คนละทรง
แม่นบ่
อันนี้ทรงมานะทรงเดี่ยวเลยโคตรลูก
ไส
แม่
นี่ต่อนี่ก็นี่แหม
สวัสดีค่ะ
ต่อก็เป็นคนก็ตัดคือกัน
อืม
มานาเออ
มีแต่ลำด่วนนี่บอกคือหมูคือกูอีนี่
เอาเขาคือเขาคือตัดคือตุ่มหมดลูกหนูบ่ได้หนูบ่ได้ยืดพร้อมติบ่ได้ยืดติ
อุ
เอ้ อ
ยกะอืม
มันสิยาวออกจากหน่อยบ่
กะในเนี้ย
ฮะ
พอดีเลย
เจ้าก็เสียดไว้ถ้าเสียดพอดีล่ะ
นั่นแหละ
อืม
เป็นของงาม
เออ แต่ก็สวยนะคะ
เออ
แถมก็หล่อนะคะ
กินขนมยัง
ได้กินอะไรแล้วเนาะ
ขนม
ผมจะหิวนะคะ
พับโฟ
เอื้อยแล้วฝากซื้ออิหยัง
เคส
เจ็ด
เคสอิหยังเกาะของอิหยังโทร
โทรศัพท์
บ่
Oppo A สิบสอง
อุ้ย อันนี้ก็แตกแล้วนี่
เออ ได้ มันแตกเว้ยมันอยากได้ใหม่บ่
นี่ เบิ่งอันนี้ก็นี่
อืออืออาอาได้นี่ ลูกเอ้ย
เขาใส่หลาย
อีกสองปีในเด้อลูกเด้อ
เออ
จักสองสามปีก่อนเด้อว่าติ
ถึงสองสามปีนะเด้อ
ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีรายได้ยังบ่ทันได้ได้
ตอนนี้ปิดเทอมอยู่
เออปิดเทอมอยู่
แค่ธนาคาร
อืม
พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่นี่พาบักหลามาอั่นเปลี่ยน
เขาบ่ได้
เปลี่ยนหลังคาใหม่เนาะเออมาตัดผม เป็นจั่งใดแหน่งามบ่เออ อันนี้ก็
แต่เขา
มื้อนี้ตัดทั้งสามคน อ่าบักหลาก็ตัด อีหลาก็ตัดน้ำต่อก็ตัดนะครับพี่น้องเขาว่าสิตัดมานาก็เลยกันซีนว่า
ผมบ่ทันยาก
บ่ต้อง ผมบ่ทันยาวพี่น้องสิให้ข้อยจะมาผู้นี้ตกบ้าผู้นี้จั่งให้ข้อยตัดยาวบ่มีแรงแล้วบ่ให้เราตัดแหมย้าน
เอาไว้เสร็จเอาไว้เสร็จผมนักร้อง
ย้านได้ท่าเรา บัดบัดเราท่าว่าซั้นบัดสิท่าเราส่ำนี้ท่าบ่ได้
เอาบ่ได้ว่าได้ล่ะ
เอาเอา
เป็นว่าเองนะถ้าสิตัดก็ตัดได้
พู้นมันออกมาจากร้านแล้วอะเว้าคือเนาะลำดวนเนาะอืม
เอา
ปริญญาไม่มี
แต่
แต่ก็นวดนะคะ
เออทางด่วน
KFC ก็ได้กินนะคะ
เออ
อยากกินอันนั้นอยู่
เอียงมา
อยากกินข้าวแซ่บๆ
จะกินของแซ่บๆกับหยังป่นมื้อเช้านี้บ่แซ่บติก็แซ่บอยู่แต่ว่าแฮ่งอยากอิหยังเป็นพิเศษอยากหยังเว้ามาเบิ่งก่อนนะ
ก็แซ่บอยู่ ซุมื้อนี้คืออั่น
เว้าเสด็จแม่ฟังเบิ่งก่อนนะ
เออ
ซุมื้อนี้คือเป็นอดๆอยากๆมันคือเป็นจั่งซั้น
เอ้าคือว่าเป็นอดๆอยากๆคือว่าจั่งซั้น
อ้าว คือว่าจะสั่นละพี่
บ่รู้อะ
คือพาอยู่พากินดีดีอยู่คือว่าเป็นอดๆอยากๆ
มันเป็นตากินหยังล่ะก็บ่อิ่มแหมเนาะแม่นบ่
อ้อ
เอา
คือเป็นจั่งซั้นเป็นหยังบ่อิ่มพะนะ
จากเรื่องเมื่อเช้าเนี่ย
นี่แหละเพิ่นว่าแฮ่งอึดแฮ่งอยากบ่อึด
เมื่อ
บ่อยาก
บ่อยากนั่นล่ะมันแม่นความผู้เฒ่าเพิ่นเว้าไว้มันแม่นเบิดซุคำยามมีบ่อยากดอกยามบ่มีนั่นโอ๊ยกินอิหยังแหน่
โอ้ยอยากเบิด
อยากปลาเผา
อยากปลาเผาบ่ตอนนี้ อยากบ่คันอยากสิพาไปแวะร้านคุณพ่อ
บ่บ่มื้อนี้เบิดเงินร้อยหนึ่งแล้วตัดผม
เบิดเงินเบิดเงินร้อยหนึ่งแล้วพะนะพี่น้องแต่ก็อดเอาพะนะ
เออว่าเอามือใหม่
อืมอดเอามื้อใหม่จั่งว่ากัน
มือใหม่เด้อ บ่ใส่งบมื้อ
กลับไปจ้ำ
ใส่งบมื้อละร้อย
กลับไปจ้ำป่นถ้วยเก่าเราหั้นล่ะ
เฮ็ดจั่งใด
กับแจ่วปลาแดกบอก
แซ่บเดะล่ะกับลวกผักมันก็เข้ากันเนาะบ่ได้กินโดนบ่ได้กินง่ายง่าย
แต่บอลวกผักหนูจะโชว์อยู่มันคือแปลกๆมันคือรสชาติมันคือเค็มๆเราใส่เกลือบอก
เออ แล้วก็ใส่เกลือแหมแม่นใส่เกลือตัด
รสแม่นมัน
ตื่นเช้ามาแล้วเราใส่
เพิ่นก็ต้องใส่เกลือเดะลูกมันจั่ง
มันก็ต้ม
น้ำตาล
แซ่บ
ใส่เกลือเดะล่ะ
ผสมกับน้ำตาลหมดหรือจังไหนคือ
ต้องต้มใส่เกลือสีผักมันจั่งบ่นี่
แม่น มันจั่งมันจั่งสดแล้วก็แซ่บอืม
แม่นสี
แต่พอนึกแต่ว่ามันคือเค็มๆเออ
เออ
ต้มผักใส่เกลือ
เจลำดวน
สีมันจั่งงาม
เจลำดวนต้องสู้
เฮ็ดแว่นตาแล้วอยากได้
มาเราต้องสู้
เออ
สู้ๆเด้อสู้ไปนำกัน
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้กำลังใจบักหล้าก็ให้กำลังใจ
อืม
เป็นอ้ายอยู่เนาะเป็นอ้ายสาวลำดวนเป็นพี่อยู่
อ้ายเดือนหนึ่ง
เอ้า
ได้เดือนหนึ่ง
อายุส่ำกัน
เอออ้ายเดือนเดียว
โอ้ใช่บ่ ใช่ว่าเป็นเสี่ยวกันล่ะพี่น้องเป็นหมู่กัน
หมู่กันเสี่ยวกัน หมู่กัน
ผู้ว่าแม่นแต่ลำดวนเป็นพี่
อืม
อืมแต่ว่าลำดวนเป็นนางเป็นนางเป็นคนสู้ชีวิตนางเป็นคนสู้ชีวิตหลาย
นางก็เลยเฒ่า
เออ
เออ
เอา
อย่าเว้าอย่าเว้าเดี๋ยวก็สิไห้อีกเดะ
โอ้ เอ
เว้าบ่ได้เดะ
ผมก็สู้ชีวิตคือกัน
อว่าไม่ต้องว้าวเออ
เออต่างคนต่างสู้ชีวิตมาแต่น้อ้ย
โอ ยบ่สู้จั่งใด
มีแต่คนสู่อะไรสู่ไปคือคนแหละ
ลำบากจั่งได้มาสู้จั่งได้มาอยู่นำกันเนาะ รักกันแพงกันอยู่นำกันก็ได้เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
เฮ็ดงานมื้อมื้อละร้อยก็เฮ็ด
ก็จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมานะแล้วก็สาวลำดวนแหน่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิเข้าไป
ไป ทาสไข่ ไปกินทาดไข่ก่อน
อ่าในโลตัสจักคราวพี่น้องไปหาแนวกินจักคราวแล้วก็สิกลับไปซ้อมต่อเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องมานะแล้วก็สาวลำดวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครั
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ